สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผม บ่าววิรัต คำข้าว channel ครับพี่น้อง มามื้อนี้กินข้าวแลงนำกันครับ บ่แลงละ ข้าวดึกครับพี่น้อง มืดละ ได้เลยครับพี่น้อง คั่วหนูนาใส่ผักสะเดา เบิ่ง ใส่ผักสะเดา มา แซ่บพี่น้อง แซ่บ มา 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 แซ่บๆ นำบ่าววิรัตครับ นี่ <laughs> ไก่ย่าง ไก่นำ ไก่ย่าง ข้าวเหนียว นี่ครับ หอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย ลุบโลดคำใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้องเนาะ พี่น้อง อื้อหือ ขมอ่ำลำครับ นี่จริง นี่จริง ครับ แซ่บ แซ่บ พี่น้อง แซ่บ สดน้ำจักหน่อยก่อน โต้ลมหนาวอีกคือเก่าครับมื้อนี้ คั่วหนูนาใส่ผักกะเดาครับ อื้อหือ กับไก่ย่าง อื้อหือ ขมอ่ำลำเลยครับ อื้อหือ โต้ลมหนาว มืดแล้วครับ อื้อหือ ขมอ่ำลำเลยครับ เบิ่งพี่น้อง ผักสะเดา ใส่ดอกมันครับ ยังมันอยู่ครับ หนูยำ ฝากเป็นคลิปสั้นๆ ครับมื้อนี้ แซ่บนะครับ ขมอ่ำหล่ำครับ คั่วหนูนาใส่อันดอกมันครับ ดอกผักสะเดา เดี๋ยวบ่าววิรัตสิกินต่ออีกก่อน ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าววิรัตนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะพี่น้องเนาะ กับ Khao Kham channel บ่าววิรัตก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม